เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันใน map Anime Vanguards นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเจ้า Godot นะครับนี่นะนี่เจ้าตัวนี้นะครับนะชื่อในเกมก็จะเป็น The Smith เนาะนี่ตัวนี้เลยนะครับทุกคนนะ โอเค ซึ่งวิธีการหานะครับ ก็สามารถสุ่มได้จากตู้ปกติเลยเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็มี cosmetic ด้วยนะเจ้าตัวนี้ปั๊บ นี่ อ่ะเหมือนจะ นี่นะ มีผีเสื้อเกาะอยู่ที่ไหล่นี่เห็นปะอ่ะ ถ้าเกิดว่าใส่มา ทั้งตัวนะครับนี่ก็น่าจะเป็นแบบนี้ นี่อ่ะ เท่ไปแบบนะครับทุกคนอ่ะโอเค ส่วนวิธีการหาของ Evo นะครับ ก็ให้เราไปลง Legend Stage ด่านใหม่นะครับ Act ที่หนึ่งเนาะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อ่ะ Legend Stage นะครับด่านใหม่นะ Act ที่หนึ่งนะครับนี่ใช้อันนี้นะครับ อ่าทั้งหมด สิบสอง อันเนาะ ในการ Evo นะครับเนาะซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ ไม่มีท่าโจมตีนะครับ จะเป็นตัว support ซะส่วนใหญ่เนาะอันนี้ผมเป็นเวลหนึ่งนะครับสตรง stat อะไรไม่ต้องทำก็ได้นะครับนะ โอเคนะ ก็ ตัวนี้นะครับมันเอาไว้ทำ quest ของกัดเนาะ โอเคไป แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดู passive และ skill กันดีกว่านะครับว่ามีไงเนาะซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมีสอง skill ด้วยกันนะครับนะมี The Force นะครับกับ Master Work นะ ซึ่งมันจะอิงกับ passive นะครับเนาะเป็นธาตุไฟนะครับนะนี่ตามนี้ passive นะครับมีอยู่สอง passive นะครับ passive แรกนะเป็น Salvager นะครับ ทุกครั้งนะครับที่ทำการ take down enemy นะครับมันจะได้รับเกรดนะเออมันจะเป็น อ่า stack นะครับซึ่ง stack ของมันจะเป็นแร่นะครับนะนี่เห็นปะโอรินะครับอันนี้มัน ทับกันเนาะ แล้วก็ทุกครั้งนะครับที่ unit นี้นะอ่า unit นี้นะครับมันจะสามารถอ่าเปิด shop ได้เนาะเป็นการแบบ ตีอาวุธนะครับนะ craft อาวุธเนาะแล้วก็ทำการใส่ให้กับอ่า unit ของเราตัวอื่น ประมาณนี้นะครับเนาะส่วน Master Craftsman นะครับ ทุกครั้งนะครับที่เรา craft อ่าสาม Silver Weapon เนาะ ให้กับ unit ตัวอื่นนะครับเราจะสามารถอ่า craft Master Work Item ได้นะครับหนึ่งครั้งเนาะซึ่งมันก็ต้องใช้ stack เหมือนกันนะครับใช้แร่เนาะ โอเคไปซึ่งตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัว support เนาะเดี๋ยวผมจะ หาตัวไปเล่นคู่กับมันสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ จะเอาเป็นเจ้า อ่า Skull Knight แล้วกันนะครับนะ น่าจะเห็นผลที่สุด อ่านี่ Skull Knight นะครับไป เดี๋ยวพาไปดูในเกมนะครับว่าตัวมันเนี่ยใช้งานกันยังไงเนาะ Let's go ดี ดี Shop ร้านบริการกด game pass map Anime Vanguards มีทั้ง วี ไอ พี Premium Pass Shiny Hunter ในราคาที่โคตรจะถูก แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่จุใจแล้วก็ยังมี ไอ ดี ไก่ให้ทุกคนไปจับจอง ถ้าอยากจัดแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะโอเคนะครับทุกคนสำหรับเจ้า Godot นะครับไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่า เรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะ ใช้เงินวางนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย ด้วยกันนะครับนะ ซึ่งเราจะวางตรงไหนใน map ก็ได้นะครับ ขอแค่มี unit ของเราไป จัดการมอนเนาะมันก็จะได้ stack เหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะวางไว้สัก ตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะวางได้ตัวเดียวนะครับ ใช้เงิน ห้าร้อยเนาะ ซึ่งวางไปขั้นแรกนะครับ เราจะ craft ได้อย่างเดียวเนาะนี่ เราจะใช้ได้ skill เดียวนะครับ คือ The Force เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะวางเจ้า Skull Knight ไปก่อนนะครับ เอาไปตันไปเลย นะ โอเค แล้วก็ ปล่อยมันเล่นไปนะครับนะ นี่อ่ะเดี๋ยวผมจะอัพให้ตันไปเลยนะครับ อัพทั้งหมด สอง ขั้นเนาะใช้เงิน หมื่นสามพันนะครับ ขั้นแรก สามพัน นะ ขั้นต่อไป หมื่นหนึ่งพันนะครับ เป็น Master Work นะ นี่เห็นปะมาได้ stack นะครับ นี่ stack มันจะนับเป็นแร่นะอืม โอเคมาสำหรับ skill แรกนะครับ The Force นะ อ่ะนี่ นี่นะครับ มันก็จะ craft ได้ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันนะ จะมี Silver Sword นะครับ Silver Spear Silver Dagger นะครับ ซึ่งความสามารถก็จะต่างกันไปเนาะ ใช้อ่าแปดสิบ แร่นะครับในการ craft เนาะ อย่าง Silver Sword นะครับ ก็จะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ อ่า Silver Spear นะครับ เพิ่มระยะ ยี่สิบ Silver Dagger นะครับ ตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ซึ่งดีนะ เออ ผมมองว่าดีมากนะครับ damage เนี่ยเพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากๆนะ แต่ว่ามันต้อง เก็บ stack ก่อนนะครับ นี่ตรงนี้เนาะ ส่วน skill Master Work นะครับ นี่มันจะเป็นอ่าเหมือน อารมณ์เหมือน Unique Weapon นะครับนะ เออ เป็นแบบ unit อ่า weapon ที่แบบโกงๆมาเลยเนาะ ก็จะมีหลายอย่างด้วยกันนะครับนะ อย่างแยกไอ้หลักอย่างแรกนะครับ จะเป็น Dragon Slayer นะครับ จะเพิ่ม damage นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็เพิ่ม damage dot นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่งอันนี้แม่งโคตรดีนะครับ ครับ อันนี้ไปใส่กับกัตทีนี่คือแบบโอ้เลือดไหลโคตรแรงนะ ใช้ สองร้อยห้าสิบ แร่นะครับสำหรับเจ้าพวก Master Work เนาะโอเค อย่างต่อไปอย่างที่สองนะครับ เป็น Salamander Dagger นะครับ เพิ่มระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่ม damage ในการเผา enemy นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่า อย่างที่สองนะครับ เป็น Dragon Great Shield นะครับ อันนี้จะเป็นโล่นะ อ่า เมื่อเราทำการ craft อันนี้นะครับ ไปใส่กับอ่า unit ตัวอื่นนะครับ มันจะทำการป้องกัน status effect ทั้งหมดเลยนะครับ แบบพวก stun อ่า อะไรพวกนี้เนาะ อ่า อย่างที่สี่นะครับ จะเป็น Berserker Armor นะครับ มันจะทำการป้องกัน debuff นะครับสำหรับเจ้าเกราะ Berserker เนาะ อย่างที่ห้านะครับ จะเป็น Sword of Artisan นะครับ เมื่อเรา craft นะครับ เราไปใส่ให้ unit ตัวอื่นนะ มันจะตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ โอเค ก็หมดแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมดห้าอย่างด้วยกันใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าอย่างนะครับ ซึ่งมันต้องใช้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ แร่ด้วยกันเนาะ แต่ว่าการที่เราจะมา craft พวกอ่าไอ้พวกนี้ได้นะครับ เราจะต้อง craft Silver Sword นะครับ หรือว่า Silver Spear Silver Dagger นะครับ อย่างละสามอันเนาะเพื่อที่เราจะปลดล็อกความสามารถอันนี้นะครับนะ นี่ ตามที่ passive มันบอกไปเนาะ หรือเราจะ craft อย่างละอันก็ได้นะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่าไอ้พวก Silver Weapon เนี่ย มันไม่สามารถ stack กันได้นะครับ อย่างสมมุติเราอ่า craft Silver Sword ไปนะครับ ใส่ให้เจ้า Skull Knight Skull Knight ก็จะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนะ แล้วถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มระยะอีกเนี่ยแล้วเราเอาไปใส่ตัวเดิมนะครับ มันก็จะเป็นเพิ่มระยะอย่างเดียวเนาะ แต่ว่า damage ก็จะหายไปนะครับนะ ซึ่งมันใส่ได้แค่อย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวผมจะวางทั้งหมด สาม ตัวนะครับ Skull Skull Knight นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ craft เจ้าอันนี้มาปุ๊บ อ่ะ ตอนนี้ Skull Knight ผม damage แปดหมื่นสี่พัน นะครับ ผมจะ craft Silver Sword ยัดเข้าไป นี่เพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เป็นแสนแล้วนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะ craft อันนี้เพิ่มใส่เข้าไปนะครับ เห็นปะ damage จะหายนะครับ แต่จะได้ระยะแทนเนาะ ซึ่งก็อันนี้ต้องไปเลือกกันดีๆนะครับ ว่าจะให้ตัวไหนมันใส่อะไรเนาะอืมอ่ะแต่ว่าเออถ้าเกิดเราจะใส่ damage ทั้งหมดสามตัวเนี่ย ถ้าทำแบบนั้นนะทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่ตัวเดิมอะไม่ได้นะอืมแล้วก็มันไม่สามารถ stack กันได้นะครับ อย่างที่บอกไปเนาะเดี๋ยวผมจะ craft เป็น Silver Sword ใส่ไป Skull Knight เหมือนเดิม โอเคนะครับ ทีนี้ก็เราพอเรา craft ครบสาม สาม สามอย่างใช่ไหมเออ Silver Weapon ครบสามอย่างเนาะคือจะ craft ทั้งสามอันเลยก็ได้นะครับ หรือว่า craft อันเดียวสามอันก็แล้วแต่นะครับนะ พอเรา craft ครบนะครับ แล้วก็เราก็มาตีอันนี้นะครับนี่ที่ใช้ สองร้อยห้าสิบ เนาะเป็น Master Work นะครับ อันนี้ต้องเก็บแร่ไปก่อนนะ ซึ่งผมมองว่าไอ้พวกอาวุธ Master Work เนี่ย ค่อนข้างที่จะดีนะ ดูอย่าง Dragon Slayer ดิ คือถ้าเอาไปใส่ให้แบบพวกตัวที่มันติดเลือดไหลนะครับ หรือพวก damage DoT เนี่ย คือแม่งโหดมากนะเออแบบจูดาสนะครับอ่าอ่ากัตเนาะอืมโหดมากนะสำหรับ Dragon Slayer นะครับ คือเพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพิ่ม damage DoT อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือมันเยอะมากๆนะครับทุกคนนะนี่ส่วน Salamander นะครับ ก็จะเป็นของพวกอ่าติด burn เนาะอืมพวกไอ้พวก status effect หรือว่ากัน debuff เนี่ย ผมว่าอันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับอ่ะอ่าแต่อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับอ่าที่ตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเพิ่ม damage อีก ยี่สิบ นะได้อยู่ อันนี้พอได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ Master Work ให้ดูแล้วกันสักอันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเก็บ stack ไปก่อนนะครับตอนนี้ ซึ่ง stack มันก็ค่อนข้างที่จะเก็บยากอยู่นะ คือหนึ่งตัวเท่ากับหนึ่ง หนึ่งแร่นะ เออว่ะเก็บยากอยู่เหมือนกัน แต่ก็เก็บไว้อยู่หรือเปล่า อ่ะ ทีนี้น่าจะครบแล้ว อ่า นี่นะครับ ดู damage ของอ่าเจ้า Skull Knight ไว้ดีๆนะครับ ตอนนี้มีแสนห้านะ เออแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไออาวุธของ Master Work เนี่ยกับอาวุธของ The Force นะครับ มันไม่ stack กันนะ คือถ้าเรา craft ของ Master Work นะครับ อ่ stat ของ The Force ก็จะหายไปนะอ่าอย่างตอนนี้มันบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอ่านี่นะครับดูดูเลขตรงนี้ไว้นะ คูณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับนี่ก็คือ damage อยู่แสนห้าอยู่ที่หนึ่งแสนห้าพันเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ craft เป็น Dragon Slayer ไปนะครับปึ๊บใส่เข้าไปปึ้มนี่เอ้ามันเพิ่มว่ะเฮ้ยมัน stack กันได้ว่ะทุกคนเฮ้ยแต่ที่เมื่อคืนผมลองเล่นมันไม่ stack ว่ะอืมครับปั๊บอ่ะโอเคมันจะไม่ได้โอเคนะครับซึ่งไอ้เจ้าอ่าพวก Silver Weapon เนี่ยเราสามารถ craft ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ใส่ให้ได้เรื่อยๆเนาะคือแบบเราวางไปกี่ตัวเนี่ยเราก็ใส่ไปทั้งหมดอ่าอย่างสมมติ Skull Knight สามตัวเราก็ใส่ไปเลยสามตัวนะครับเนาะสำหรับ Silver Weapon อะไรพวกนี้นะแต่ถ้าเป็นอ่า Master Work นะครับหรือพวก Dragon Slayer Salamander Dagger เนี่ยไอ้พวกนี้นะครับ craft ได้แค่อย่างละอันนะอืมซึ่งเราไม่สามารถเอาไปใส่ได้อีกตัวหนึ่งนะก็คือแบบเราใส่ craft ได้อันเดียวอะ่ะเออ craft ได้อันเดียวนะครับแล้วก็ใส่ได้แค่ตัวเดียวเนาะ พอเราจะใส่เพิ่มนะครับเราก็ต้องไปอ่าใส่ craft อันอื่นแทนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง craft อันนี้นะปุ๊บผมก็จะไปใส่อีกตัวปุ๊บนี่อารมณ์ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพิ่ม damage ยี่สิบนะครับนี่อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าผมจะ craft ซ้ำแล้วไปใส่ตัวใส่อีกตัวหนึ่งนะครับมันไม่ได้นะป่ะมันจะขึ้นข้อความว่าทำงานไปแล้วนะซึ่งเราต้องไป craft อีกอันหนึ่งมาแทนนะครับผมจะ craft เป็น Salamander Dagger แล้วกันใส่ปุ๊บนี่นะครับเพิ่มระยะไปแต่พวกนี้นะครับยังสามารถใช้งานได้อยู่นี่ใส่เข้าไปนะซึ่งมัน stack กันได้นะครับสำหรับไอ้พวก Silver Weapon กับอ่า Master Work นะสามารถ stack กันได้เนาะแต่ที่มัน stack กันไม่ได้เลยก็คือใส่เหมือนกันนะครับอืมอ่ะโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการเล่นและวิธีการใช้งานของเจ้าอ่า Godot นะครับอืมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอ่านผิดเนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับช่างตีเหล็กของกัสนั่นเองนะเออมันก็เฟี้ยวเหมือนกันนะอืมทั้ง passive เนาะทั้ง skill คือแบบเป็นสาย support แบบ support จ๋าๆเลยนะครับทุกคนเนาะอืมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ